สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าหน้าช่องเมื่อวานที่ผ่านมานะครับสองตัวเต็มๆครับก็มาทั้งสองตัวนะครับแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลนะครับผมหน้าช่องยังแตกขนาดนี้นะในครอบครัวจะแตกกันยับขนาดไหนครับผม เพื่อนๆคนไหนนะที่อยากรู้ว่าในครอบครัวผมแตกกันจริงไหมนะแน่นอนครับผมทางเข้าอยู่หน้าช่องนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดครับจะได้รู้ว่าแตกจริงๆหรือเปล่านะสำหรับวันนี้นะเลทแปลกแดกตลอดนะครับผมจะพาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันครับเป็นทางด้าน สาลิกาดงนะนิวคาสเซิลเปิดบ้านแล้วการมาเยือนของปีศาจแดงแมนยูนะครับผมสิ่งน่าสนใจของคู่นี้นะเป็นทางด้านเลทครับ เลทเมื่อต้นสัปดาห์สื่อต่างประเทศเปิดมาให้นิวคาสเซิลนะเจ้าบ้านนะเป็นต่ออยู่เสมอไหนเสมอกันฮะแต่วันนี้ฮะตอนนี้มีการขยับขึ้นมาเป็นปอปาตากลมนะฮะ แปลกจริงๆครับสำหรับเลทวันนี้นะครับ แสดงว่าโมเมนตัมนะไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลแน่นอนครับผม อ่าบวกกับ อ่าสื่อต่างประเทศและสื่อไทยนะก็มั่นใจครับว่าเนี้ยสาลิกาดงนิวคาสเซิลนั้นจะเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบเต็มที่มีโอกาสที่จะเก็บสามแต้มได้เลยเดียวนะอาจจะเป็นเพราะว่าฟอร์มของพวกเขาที่กำลังร้อนแรงนะฮะบวกกับสภาพนักเตะของแมนยูนี้อาจจะดูเป็นรองอยู่นิดนึงนะเพราะติดโทษแบนแล้วก็เจ็บเยอะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ อ่ะ เราไปมองทางด้านนักลงทุนดีกว่าสำหรับนักลงทุนนะฮะผมแฟนแมนยูอยู่แล้วครับโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆฮะที่จะบุกมา เยือนนิวคาสเซิลแล้วนิวคาสเซิลต่อด้วยครับโหแม่งมองแมนยูบอดไม่เข็ดนะที่แล้วไม่เข็ดนะเพิ่งโดนแมนยูไปนะครับยังไม่เข็ดนะ ผมว่านะเลทเปิดมาแบบนี้นะฮะไม่ลองก็ไม่รู้จะว่าไงนะฮะสำหรับแฟนแมนยูอย่างผมนะ ผมใส่เต็มแน่นอนสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้นะแมนยูมีโอกาสที่จะบุกมาเก็บสามแต้มนะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับแพ้เสมอก็เฮครับผมชนะได้เต็มอีกต่างหากนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเลทแปดวันนี้นะผมขอมองไปทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมไปลุ้นลูกที่สองดีกว่าลูกแรกมีแน่นอนครับสำหรับแมนยูนะฮะ